หากว่าเรากำลังมีสุขเปิดเบิ้งลูกจะได้ หัวเราะกันค่ะค่ะโอเคนะคะนั่งให้เต็มโต๊ะ เริ่มกันแล้วนะคะก็กราบสวัสดีนะคะท่านกำนัน ท่านผู้ช่วยท่านหัวหน้าคุ้มหัวหน้าฐานท่านสมาชิกคณะกรรมการฐานทุกท่านนะคะของบ้านโคกกลางวันนี้เจอกันอีกแล้วเศร้าเมื่อยหรือยัง หายเศร้าเมื่อยหรือยังโอนะคะกระหน่ำ ทีนี้ก็ขอแสดงความยินดีนะคะกับบ้านโคกกลางที่ผ่านเข้ารอบ final นะคะประกวดหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขอ่ะปรบมือให้เต็งหน่อย เป็นหมู่บ้านที่ผ่านเข้ารอบติดหนึ่งในสี่หมู่บ้านสุดท้ายนะคะก็จะมีหมู่บ้านที่ผ่านเข้ารอบนะคะมีของอำเภอบ้านม่วง อำเภอบ้านม่วงนะตำบลห้วยหลัวชื่อบ้านอะไรหนูจำไม่ได้มีของอำเภอเมืองตำบลดงมะไฟนะบ้านดงมะไฟหมู่หนึ่งแล้วก็อำเภอพรรณานิคมนะคะอยู่บ้านคำประมงแล้วก็บ้านเรานะคะบ้านโคกกลาง ทีนี้สี่จากสิบแปดอำเภอเนาะคัดเลือกเหลืออยู่สี่อำเภอนะคะแล้วสี่อำเภอเนี่ยก็จะทำการ เขาเรียกว่าอะไรแข่งขันไหม อย่าเรียกว่าแข่งขันเลยนะหนูรู้สึกมันยังไงไม่รู้นะเอาเป็นว่าเราชนะใจตัวเองแล้วก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะคะอะไรที่พัฒนาได้ก็ทำให้แสดงศักยภาพให้เขาเห็นว่าอย่างนั้นเถอะนะคะเราไม่ได้แข่งกับคนอื่นหรอกเพราะเราก็ไม่รู้เนาะว่าเพื่อนเขาเป็นอะไรยังไงนะพื้นฐานยังไงเพียงแต่ว่าเรามีของเขาเรียกว่าเรามีทุนมีทรัพยากรแล้วก็แสดงโชว์นะคะให้กับบุคคลภายนอกที่เพื่อนมาเยี่ยมที่เป็นกรรมการมาเยี่ยมนะคะให้ได้เห็นว่าบ้านเรามีของดี ทีนี้ รอบสุดท้ายนะคะรอบที่สองเนี่ยจะจัดขึ้นในวันที่ยี่สิบ หรือยี่สิบเอ็ดมิถุนายนที่จะถึงนี้เพิ่นให้เตรียมอยู่ระหว่างสองวันนี้แหละแต่ไม่รู้ว่า วันไหนนะคะไม่ยี่สิบก็ยี่สิบเอ็ดนี่แหละก็เรามาเตรียมความพร้อมนะคะพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วก็นะคะคนที่จะมาเป็นประธานในการประกวดรอบสุดท้ายนะคะคือท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะชื่ออะไรจำไม่ได้แล้วแต่ว่าท่าน ท่านเป็นคนที่ เอ่อดูแลเรื่องงานพัฒนาชุมชนนะต้องขออภัยด้วยนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะก็คือท่านรองผู้ว่าจะมาเป็นประธานแล้วก็ตามด้วยคณะระดับจังหวัดคณะกรรมการระดับจังหวัดซึ่งเป็นภาคีเครือข่ายระดับจังหวัดนะคะก็อย่างเช่นเกษตร
รองผู้ชายค่ะ
รองผู้ชาย
ท่านรองอะไรไม่รู้วร
ใช่ไหมชื่อ
ชานนท์วาสิกสิริหรือเปล่าคะชานนท์
อะไรใช่ใช่ชื่ออะไรนะ
ชานนท์ค่ะท่านรองชานนท์ใช่ค่ะ
ชานนท์ท่านรองผู้ว่าชานนท์นะคะ ค่ะท่านรองผู้ว่าชานนท์นะคะแล้วก็ภาคีเครือข่ายระดับจังหวัดเดิมเนี่ยเราคุ้นเคยกับระดับอำเภอใช่ไหมเกษตรกศนแต่นี่ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะคะก็จะเป็นภาคีเครือข่ายระดับจังหวัดหมดเลยอาจจะเป็นวัฒนธรรมเกษตรสหกรณ์จังหวัดเกษตรจังหวัดนะคะพัฒนาชุมชนจังหวัดกศนจังหวัด แล้วก็ประชาสัมพันธ์จังหวัดท่องเที่ยวจังหวัดแบบนั้นนะคะเพื่อนก็จะมาประมาณสิบเอ็ดคน ทีนี้เบื้องต้นนะคะทางอำเภอค่ะได้ประชุม เพื่อหาจุดที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขเราเราทำการ สรุปประเด็นนะคะมาบ้างแล้วแต่ทีนี้ก็คืออยากจะเอามา บอกกล่าวนะคะแล้วก็ให้ช่วยกันแนะนำแล้วก็เพิ่มเติมนะคะว่าควรมีอะไรต้องปรับปรุงแก้ไขอะไรบ้างนะคะถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องปรับปรุงนะคะไม่ได้เป็นจุดบกพร่องแต่อย่างใดนะคะไม่ได้เป็นจุดที่แบบจุดอ่อนนะคะไปถึงว่าเอ๊ะเรามองลงแล้วเนี่ยมันน่าจะแบบปรับให้มันดีขึ้นนิดนึงใช่ค่ะให้มันดู smooth นะคะก็เดี๋ยวจะสรุปนะคะว่ามีประเด็นอะไรบ้าง อันเรื่องแรก เรื่องเรื่องเรื่องแรกเนาะเอาเรื่อง ถ้ามองมองมาใช่ไหมคะเราสรุปเรื่องการรับแขกใช่ไหม เอาสรุปเรื่องเป็นประเด็นเรื่องการต้อนรับก่อน เอาเรื่องการต้อนรับ ที่เรามองเห็นนะคะที่ที่อำเภอเนี่ยมองเห็นตั้งแต่แรกเนี่ยรู้สึกว่า จะสะดุดตรงที่ หนึ่ง คือมันไม่ smooth ตรงที่การแสดงของเด็ก กับการจัดเก้าอี้อะค่ะ ของเด็กพอก่อนคือคือถ้าเราแสดงตรงนี้เราต้องเอาเก้าอี้ออกใช่ไหมคะพอเด็กแสดงเสร็จเราต้องเอาเก้าอี้ยกเข้าตรงเนี้ยมันดูไม่ smooth อ่ะเราจะแก้ไขยังไง ใช่ใช่มันดูสะดุดมันดูแบบ มันดูวุ่นวายอะมันดูมันดูไม่เรียบร้อยอะค่ะแก้ไขยังไงเห็นว่าก็อำเภออำเภอที่อำเภอเสนอนะคะก็ เอาเด็กออกไปรำข้างนอกไหมต้อนรับตอนกรรมการอยู่อยู่อยู่กลางถนนไหมหรือยังไงคะ ใช่ไปรำแม่กำนันเห็นว่ายังไง ไปรำข้างนอกตรงถนนก่อนเข้ามามันประมาณว่าให้ตั้งเก้าอี้อ่ะตรงนี้ไว้เลยไม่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 ต้องมาแตะมายกเข้ายกออกอะค่ะ
ไม่ที่จริงที่จริงถ้าเป็นไปได้นะกำนันเนี่ยคิดว่าการต้อนรับเราประกวดก่อน มีกองยาวมีชาวบ้านประมาณสิบคนก็ได้หรือห้าคู่ มันจะดูดีกว่าเด็ก ในการใส่ ผ้าไทย ผ้าถุงฟ้อนต้อนรับนะมันจะดูดีกว่าเด็ก
เออนั่นแหละ
เข้ามาแต่บ้านเราน่ะ มันยังไงล่ะ ถ้าเราเสนอไปเดี๋ยวก็นู่นก็ยากไอ้นี่ก็เอาอันนี้ก็ไม่เอามันหลายจิตหลายใจก็เลยคิดว่าเอาเสียงส่วนใหญ่ว่าให้เด็กมีส่วนร่วม ไอ้ที่ว่าเด็กมาแสดงเนี่ยมันก็ดีหรอก แต่ถ้า แต่ถ้าว่าอย่างที่หัวหน้า หัวหน้าแจ่ม ว่าฐานเอื้ออารีจะให้เด็กเต้นแอโรบิกอ่ะจะไปอยู่ที่ฐานดีกว่า ดีกว่าโชว์อยู่ตรงนี้ ดีไหม เพราะว่าเราจะพยายามว่าให้ผู้ใหญ่น่ะผูกผ้า ผูกผ้าต้อนรับเนี่ย ผูกผ้านี่เราเอาใครก็ได้คนที่มาร่วม ผู้นำก็ได้หมู่บ้านอื่นก็ได้แค่ผูกผ้า เออแต่แต่ที่ขบวนต้อนรับเราน่ะน่าจะเอาชาวบ้านเราเด็กต้อนรับ ผ่อนได้สี่หาทาก็ได้สามทาสองทาของก็ได้
เขาเฮ็ดอันสงกรานต์ก็ลอยกระทงน่ะ
แม่นของมันอยู่ จากบ้านน่ะนี่นะน่ะจะเป็นธรณีนี่นะผู้ที่ติดของมันนี่ก็ได้ทำไม แต่ว่าถ้าเฮ็ดไปเสนอไปมันถามว่ามันดีไหมดีภาพออกมาดีไหมดี ดีกว่าเด็กที่จะมาแสดงอยู่ในตรงนี้ด้วย แต่ถามว่ามวลชนเราเราจะพร้อมไหมเพราะว่างานเรามันเยอะ งานเรามันเยอะ แต่ถ้าเราจะทำคิดว่ามันก็ต้องได้ พอเราต้อนรับเสร็จเราก็เข้ามานั่งเลย เดินเขาเดินเดินเดินเข้ามาแล้วก็เข้ามานั่งที่เลย พร้อมชุดใช่ เราก็ต้องไปเปลี่ยนชุด แล้วคณะกรรมการแต่ละฐานเราก็พอพอพอนำเสนอ ตรงนี้เสร็จเราก็ไปแต่ละฐานใครฐานเราเลย มันก็ได้อยู่
แต่พี่วอนก็มองว่าเด็กก็น่ารักดี มัน
ใช่
เออมันจะมี
หมายความว่าไอ้ที่เด็กมันมีส่วนร่วมน่ะถ้าถ้าเด็กแสดงน่ะมันอยู่กับที่ตรงนั้นแล้วก็แสดงเสร็จเขาก็เลิก แต่ให้เขาเดินน่ะเขาเดินไม่ได้ แต่ถ้าเป็นขบวนผู้ใหญ่น่ะเขาเดินมามันสวย เป็นขบวนมันสวย
เคยเห็นอยู่
มันโคกมันเล่า
ก็ก็เด็กแสดงแต่ผู้ใหญ่ก็เดินตามไหม
เข้ามาเป็นส่วนร่วมได้
มีมี
ก็ได้
มีอะไรบ้าง